เอ้าเดี๋ยวแป๊บนึง
สั่งวิเศษได้ไหนบ่สั่งวิเศษได้ไหนตัวเอ้ยตายรถแบบนี้นะ
โอเค
<laughs> เดี๋ยวเอาคลิปแล้วลงก่อน
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้เราก็ได้มาหาสาวโสดเนาะทางบ้านพีเหนือนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตหรือว่าที่พี่น้องอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาบอย Channel เนาะพ่อแม่พี่น้องผู้สาวโสดเนาะนั่งอยู่พูดเลยพี่น้องเดียวเราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปโอไปลมแล้วก็ไปสอบถามนำกันเลยเนาะว่าเพิ่นเปิดใจหาคนอายุประมาณใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมแล้วก็ไป ไปโอไปลมน้ำกันนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องให้ เอฟ ซี โดยเนาะกาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งทางน้องโมเมเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่บอยก็ได้มาหาเพิ่นครั้งแรกนั่นแหละเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่บอยแล้วก็แนวใดก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยทางน้องโมเมเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย
ลายอะไร
สี่สามอันหนึ่ง
เอาเด้อ
เต็มอยู่
เอามาใกล้ๆกันในกล้องนะเราสิหันหน้าแบบ
หนาใช่บ่บ่อยผู้เดียวบ่
นี่
งวดงวดงวด
เอาได้ครับบ่เดียวก็ได้กล้องเขาสิมืดเลยเป็นคนงามให้งามแล้วก็เอาโอเคพี่น้องเนาะ
เอาเด้อ
แม่น
โอเคพี่น้องเลย
โอ้ยสปอร์ต
ในเขาอ่ะอ่าสาวโสดที่ว่าเพิ่นเปิดใจไป
เนี่ย
ในสองสามคลิปนี่แหละเนาะสองสองคลิปบอกคือสามคลิปเดี๋ยวเจ้าคาเจ้าเปิดใจเป็น
ลายคลิปเต็ม
หลายคลิปเด้อ
โอ้ไม่ค่อยจังเปิดไมค์ครับ
บอก เพราะว่ายังบ่เห็นปานใดหั้นนะเราก็ได้เว้าว่าสองสามคลิป
อืม
อ่ะสบายดีเด้อน้องล่ะ
โอ้
สบายดี
โดย
โดย
ถามซื้อแล้วเน่ซื้อจังได
ซื้อซื้อจังไดเจ้าน่ะ
ชื่อโมเม
โมมี่
โดย
โมเมน้องโมเม
อ๋อ
อืม
อายุจักปีแล้ว
เก้า
ฮะ
สิบเก้า
สิบเก้า
โดยสิบ
อ๋
ปี
เก้า
อ๋อ
อ
เก้าปี
สิบเก้าปี
เก้าปี เคสนี่ก็เป็นเคสเปิดใจบ่บ่เวียง
แม่น
อ
สนใจื
ม
เห็น
ถามเพิ่นก็เพิ่นเปิดเนี่ย
น้องอยากมีคนคุยบ่หรือว่าคือว่าเปิดใจเห็นคลิป
จะมีคนคุยจะมีแฟน
อ๋
อยากมีแฟน
โอ้
อ
อยากมีแฟนอยากมีคนคุย
อืม
คุมื้อนี่น่ะบ่มีบ่คือว่าแนวใด
อ่า ก่อนจะมาเปิดใจนี่บ่
แม่น
โดย
ก็มีอยู่คนคุย แต่ว่ามันก็ยังไม่มีคนถูกใจยังไม่มีคนถูกสเปคอะไร
โอ
อ๋อ้ ยังบ่มีคนถูกใจยังบ่มีคนถูกสเปค
แม่น
หลักๆแล้วนี่แบบว่าเจ้าตั้งเจ้าเปิดใจเนี่ยเจ้าตั้งกฎเกณฑ์ไว้อยู่บ่ตั้งสเปคไว้อยู่บ่
สเปคบ่
แม่น
ก็สเปคก็ <laughs> เยมีคนจริงใจฮะแหละ
อืม
มีมักคนขี้โต้หลอกลวงต้มมานะ
อ๋อมักคนจริงใจ
แม่น
แม่น
แต่
เราบ่มัก
อืม
คือว่าแบบว่ารูปลักษณ์แบบว่าหน้าตอกหน้าตานี่เจ้าบ่ได้เลือกบ่
คนขี้โต๊ะ
บ่
เจ้าบ่ได้มีตั้งไว้บ่
สูงต่ำลำเขา
อันนี้ แม่นอายุประมาณไหน
เอาเบิด
อายุก็มีจำกัดแต่ว่าจริงๆก็จะได้อันสามสิบปลายห้าสี่สิบปลายๆหั้นแหละห้าสิบก็ได้อยู่
ห้าสิบลงมาหาสามสิบปลายเนาะ
อ๋อ
เว้าง่ายๆ
แต่รุ่นเดียวเจ้าบ่เอาบ่ บ่เอาเนาะ
อืม
รุ่นเล่าข้าวเดียวนี่หมู่เจ้าเอ็ดถ้าหยังนี่บ่มักบ่
เราเรามักหนุ่มใหญ่นะตุ
ก็ ก็มักคนเป็นผู้ใหญ่มักคนเป็นผู้นำหั้นแหละ
อ๋อ โอ้มักที่ว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าเฮามีอายุแหน่จักหน่อย
แม่น
อืมประมาณนั้น
ก็ว่าแบบว่า คือว่าเน้นนี่เน้นที่ว่า คนที่ว่าจะดูแลเฮาได้หรือว่าคนที่ว่าจะซักผ่อนเฮาได้บ่คือว่าแนวใดนะเว้าตรงๆเลยแบบว่าบ่ต้องอ้อมค้อม
แม่น ก็เรื่องมัก บ่
แม่น
ก็คือสิ
แม่น
ก็มักคนเป็นผู้ใหญ่ความเป็นผู้นำแล้วก็คอย
ทำนองนี้
support เราแล้วก็เบิ่งแยงเราได้หั้นแหละ
อ๋อ
อ๋อ
นั่นแหละเพราะว่าก็สิว่าอยากถามนี่นะลางเทื่อ อ่าบางคนน่ะเว้าเว้าว่าเปิดใจแนวใดก็ได้แนวใดก็ได้บัด เวลาผู้เว้าเข้ามานี่ลางเทื่อมันสิมีลางเทื่อเพิ่นแบบ
ใช่
เงินบ่หลายบ่จังซั่นจังซี่เนาะเว้าเว้าง่ายๆตรงๆเนาะเนาะ
แม่
แม่น
เพราะว่าเคสแบบนี้การเปิดใจนี่มันมีหลายมุมมอง นี่ก็มันมีหลายคนเห็นแหละบางคนก็เพิ่นอยากโอ้อยากลมนำ อยากเออใช่ว่าเปิดใจบัดพอเฮาเข้ามาบัด อ่าบ่อยากลมอยากหยังนำว่านะเนาะ
อื ม
เลยอยากถามแบบว่าจังซี้คือว่าเว้าหลักๆแล้วนี่คือว่าทางเจ้านี่ เอาแบบคนที่ว่าจริงใจแต่ก็พร้อมที่ว่าจะดูแลเฮาได้เนาะ
แม่น
เว้าแบบง่ายๆเลย
อืม โดยโดยนะ
อ่าสิมาให้น้องดูแลบ่ได้เด้หารถเข็นมา
แม่น
<laughs> ทางรถเข็นมา
<laughs>
ให้น้องดูแลนี่ บ่ไหวพี่น้องเอ้ย
โดย
ถ้าว่าเฮาสิเลือกแบบนั้นนะเฮาบ่คิดเปิดใจมันก็บ่อึดคนที่เข้ามาเว้าง่ายๆซะ
แม่น คือสิ แบบว่าบ่รับภาระตื้มนะ
แม่น
เนาะ
คือว่าอัน ค่าค่าเจ้าเปิดใจมานี่ คือนั่นน่ะบ่
ฮะ
ถ้าว่าเจ้าเปิดใจนี่อันมีคนเข้ามาร่มหลายแล้วบ่
ก็เริ่มมีคนทักมาถามไถ่หั้นแหละ
อื
อ๋อ
ม
แต่ว่ายังไม่มีแฟน
อืม
อืมเริ่มมีคนทักทายมา
แต่ว่าหาก ทักทายกันแบบคุยกันเล็กน้อยเนาะอ่าแต่ว่ายังบ่จริงจัง ฮอดอันฮอดอาทิตย์แล้วบ่ค่าเจ้าเปิดใจ
<laughs> ยัง
ยัง
สามสี่มื้อนี้
โอ้สามสี่มื้อ
อ๋อ
สี่มื้อ
สามสี่มื้อยังอันแบบว่าคนยังบ่เห็นหลายปานใด
แม่น
มุมมองแบบว่า
โดย
หนึ่งมาก็อาจสิบ่ยังบ่มีแบบว่า สายที่ว่าแบบ จวดจัดเรื่องนี้ปานใดเนาะ
โดย
อ่ามันก็เลยแบบ
แม่น
ยังบ่นั่นเพราะว่าเฮาก็เห็นในคลิปเป็นบางช่อง
แม่น
อ่าเห็นในคลิปในช่องลุงใหญ่เนาะ
โดย
แม่นจะเป็นเคสของลุงใหญ่เด้นี่เปิดเคสแรกเนาะ
ลุงใหญ่บ่เข้ามาถ่ายเจ้าทมิตร
คนประมาณ มื้อที่สองหรือมื้อที่สามเนี่ยเมื่อวานนี้บ่ มื้อมื้อที่สอง
อ๋อไผไผเปิดเพจเจ้าทมิตร
อันเฟซอันอ้ายแหล่
ฮะ
อ้ายแหล่กับอันเขาพี่อ้อ
อ้ายแล่
อ้ายแหล่
เลยใช่ปะ
โดยโดยเฮาบ่ฮู้เนาะ
แลกกับสาวสาวสาวเตียงไปเลยนี่แหละ
จะเปียง
อ๋อสาวเปียง
จะเพียง อืม
โดย
เพิ่นก็มาคนพ่อคนงามแบบนี้ได้จังไดเนาะตัวเองเนาะโอ้หาให้
แม่น
เอฟ ซี ได้เลยแบบนี้
แต่ว่ายังบ่มีคนที่ว่าจริงใจหรือว่าพร้อมที่ว่าจะอ่า
ซัพพอร์ต
ปิดใจว่าซั่นซะยังบ่มียังบ่มีผู้โอ้โอ้ลมแบบว่าสิปิดใจเนาะ
อ๋อ
หยัง
อืมเจ้าก็อยากให้เพิ่นปิดอยู่บ่
หึเฮาบ่
แม่น
ก็อย่าปิดอยู่คันมีคนถูกใจเลยว่า
โอ
อื้ ม
เว้าบ่ได้ได้ตั้งแต่เอฟ
คนที่แบบ
ซีของซุมายมัน
โหดบ่
มันโหดแน่หั้นนะ
แม่คนที่แบบว่า
อ๋อ
หรือว่าเฮาคิดว่าเออผู้นี้แบบจะช่วยหรือเฮาได้คอย support เฮาได้บ่เบิ่งแยงเฮาได้ส่ำใดหั้นนะ
อืม
อืม
ถ้าว่าเริ่มคุยแล้วนี่เจ้าสิคุยโดนบ่
ประมาณจัก
ประมาณ
คุย
เดือนคุยกับเขานะคุยกับผู้บ่าว
คุยแล้วอัน อยู่นำกันหรือว่าแต่งงานนะ
แม่น
หรือว่าคุยไปก่อน
แม่น
แม่นแม่นการที่
ระยะ
แม่น
ว่าระยะการโอ้ลมกันนี่เจ้าแบบว่าเออพร้อม
ระยะโอ้ลมกันคุยกันนั่นนะ
พร้อมที่ว่าให้เพิ่นมาขอบ่คือว่าแนวใดเจ้าใช้เวลาโดนบ่การที่ว่า
ดน ก็ดนเติบประมาณปีพู้นแหละ <laughs> เพื่อจะเห็นใจกันเนาะเฮาก็เฮาก็รู้จักกันแน่เพราะว่าต่างแขวงต่างเมืองแน่เดะ
อื ม โอ
อ๋อ้
ย
คือว่าอันคนที่สิเข้ามาลมนี่ เจ้าบ่ได้เลือกบ่ว่าสิเป็นคนลาวหรือว่าคนไทยหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศพุ่นนี่เจ้าบ่ได้เลือกบ่
บ่ไม่ได้เลิกเขาเพียงแต่พร้อมจะจริงใจกับเราอะนะแล้วก็
จริงใจแล้วก็จริงจังอื
อ๋อ
แม่น
ม
แบบว่าสมมุติว่าเป็นคนไทยนี่แบบว่าเออถ้าว่าโอ้ลมถูกต้องเนี่ยถ้าเพิ่นอยากไล่เจ้าไปอันอยู่ไทยนี่คือว่าเจ้านี่พร้อมอยู่บ่
อันนี้ก็ยังบ่รู้ต้องได้ลมกันก่อนว่าแนวใดหั้นนะ
อืม
ต้องได้เว้ากันก่อน
อืม ต้องได้คุยได้โอ้
คันจะไปก็ ไวเกินไปโพด <laughs> คือว่า
แม่น
อ๋อ
เอาสิตัดสินใจไปไวนึงเทื่อบัดอันนั้น
อืม
บ่สมมุติบ่บ่ได้แม่นว่า
ก็ซุกเชื่องเมียน้อยไว้อยู่บัดบ่ได้เด้
บ่ได้แม่นว่าแบบว่าไวหากแต่ว่าถ้าว่าเราลมอันกันไปได้ระยะหนึ่งหรือว่าปีหนึ่งนี่แบบว่ามื้อเราพร้อมแล้วนี่แบบว่าบ่ได้มีแบบของค่าทางนี้แบบว่าเออข้อยไปบ่ได้ข้อยต้องดูแลพ่อแม่ทางนี้นี่คือว่าบ่ได้มีบ่กฎเกณฑ์แบบ
อ๋อ
ก็มีอยู่เพราะว่าช่วงนี้เราก็ได้แบบดูแลพ่อแม่เบิ่งแยงเพิ่นเพราะว่า
อ๋อ
อันเราก็ได้อยู่กับเพิ่นและเบิ่งเพิ่นนั่นแหละเพราะว่า
อ๋อ
อืม
มีเอื้อยมีพี่สาวแล้วก็เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแล้ว
โอ
อ๋อคือว่าห้ลักๆแล้วนี่เจ้านี่อยู่นี่
แม่น
อืมเจ้านี่เป็นคนเลี้ยงพ่อแม่
ดูแลพ่อแม่
แม่นเฮ็ด
อ๋อ
อืม
คอยเฮ็ดคบเฮ็ดกินเฮ็ดข้าวเพิ่นนั่นแหละ
โอ้
โดยๆแต่ว่าทางเชื้อเนาะทางเชื้อมันสิมีแบบบางคนก็เพิ่นก็อยากมาอยู่ลาวบางคนเพิ่นก็บ่อยากมาแบบว่าบ่อยากทีมการทีมงานมาเพิ่นว่าบางคนเนาะ
แม่น
เลย
แม่น
มันก็บ่เป็นเบิดคุคนดอกพี่น้องเอ้ยแต่ทางเทื่อก็ เอฟ ซี เพิ่นแต่ละคนก็เพิ่นก็เพิ่นก็สิมีอันจุดประสงค์ของเพิ่นอยู่นั่นแหละ
เลย
เทื่อเว้าบ่ได้เด้เห็นคนงามปานนี้เนาะลางเทื่อก็อยากมาหาไปๆมาๆก็ได้ มีทั้งสองมุมมองพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
แม่น
อืม
จังได๋ว่าบ่อยคือบ่ถามผู้สาวน่ะ
สองมุมมอง
จักหน่อย เอฟ ซี ให้เข้ามานี่ห่วย
เนาะ
บ่กล้าได้สั่งให้มาผู้เดียวฮะเออ
เข้ามานำกันน่ะเลยเข้ามาพอดีก็บ่กล้าเข้ามาเลยเนาะ ไปนำกันก็ต้องเข้านำกัน
อายุสิบเก้าปีเรียนจบมาอย่างเรียบร้อย
จบมเจ็ดได้สองปีแล้ว
อ๋อหาบ่ได้ไปเรียนต่อในอื่น
อ๋อ
อ่า ตอนนี้ก็เฮ็ดจบมเจ็ดแล้วแล้วก็ไปเรียนชมโชย
อ๋อเรียน
ได้มาเปิดร้าน
เป็น
เสริมสวย
อยู่
เปิดห้างเสริมสวย
แม่น
โอ้ มีคนมาเสริมสวยหลายอยู่บ่
<laughs> ก็ ไม่สู้มีเพราะว่าอยู่นี่ก็มันอยู่ในบ้านไม่สู้มีลูกค้า
อ๋อ
บางมื้อก็ไม่มีจักคนเลย
โอ
อยู่ในเฮือน้เจ้านี่
แม่น
แบบคิดคิดแบบในอันความคิดแบบคิดอยากไปเปิดอยู่แถวในเมืองมาหยังอยู่บ่
อ๋อ
คิดคิด
อ๋อคิดอยู่
อื
<laughs> แม่น
หากแต่ว่าเรายังบ่มีทุน
ม
แม่นยังไม่มีทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็หลายหั้นแหละเพราะว่าเราก็ต้องค่าเช่าแหน่ค่านั้นค่านี้หลาย
อ๋อประมาณนั้น
อืมอยากคือว่าเรื่องการเสริมสวยนี่เจ้านี่จบเรียบร้อยแล้ว
แม่น
อ๋อก็ว่าเป็นเบิดเนาะ เว้าบ่ได้เด้ลางเทื่อมี อาเซียหรือว่าป้าปาใจดีเนาะลางเทื่อเพิ่นอยากกันเข้ามาอ่าคอยดูแล
แม่น
support หรือว่าอยากจะช่วยสนับสนุนน้องเนาะ
โดย
แม่นแม่นแม่น
ในร้าน เสริมสวยเพราะว่าเรามีวิชาติดโตอยู่แล้ว
โดย
เรามีอาชีพอยู่แล้วเว้าบ่ได้
แม่นแม่น
อ่า ลางเทื่อเว้าไทย เป็นใจเกินร้อยอยู่แล้วลางเทื่อนี่สมมุติว่าเพิ่นอยาก
บ่ไทยใจเกินร้อย
อ่า สมมุติว่าเพิ่นอยากกันโอ้ลมกับเจ้าจักในระยะหนึ่งนี่ประมาณเดือนหนึ่งหรือว่า ครึ่งเดือนนี่เพิ่นอยากขึ้นมาเยี่ยมมายามนี่มาได้บ่
ได้ยินดีต้อนรับ
อ
ยินดีต้อนรับเนาะ
ืมแต่
<laughs> โดย
มาเยี่ยมมายามซื่อ
มาจะมายามกันซื่อๆ
แม่น
แม่นฮักแพงก็เป็นอ้าย
ก็บ่ได้ว่า โดยโดย
แพงคือว่า
น้องนี่แหละคันไม่ได้
ในนามเอฟซี
ถูกใจกันก็
อ่านั่นน่ะ
อันถ้าว่ามาเนี่ยเออจะจู่โจมหัวจะแต่งจะคอรถนี่เฮาก็บ่อยากแนะนำปานใดเพราะว่า
แม่นเอาต้องคุยกันก่อน
การที่ว่า แม่นการที่ว่าคนเฮาล้มกันนี่บ่ได้แม่นว่าสิให้ฮักมากโลดเนาะเออมันก็ต้อง
แม่น
ล้มกันให้รู้จักนิสัยใจคอกันนั่นแหละ
โดย
บ่แม่นว่าไปดิ่นสาวคืนหนึ่งสองคืนอยากได้เมียโลดมันเป็นไปบ่ได้พี่น้อง
<laughs> ธรรมดาที่ไหน
พ่อแม่ก็ไปเด่นกันตอนไลฟ์สิว่าอีกเด้เนาะ
แม่น
อืม
ไปบ่ได้ได้เรื่องนะพี่น้อง
ได้
คือว่าผู้บ่าวผู้แพ้วในบ้านนี่
บ่มีบ่
บ่ค่อยมีบ่เข้ามาโอ้มาลม
อืม
นะ
ไม่เคยลมผู้บ่าวอยู่บ้าน
บ่เคยลม
อืม
เคยลมเลย
อ่า
มีมัก
ปกตินี่มีแต่ลมทางโทรศัพท์แชทคิดซื่อๆ
แม่นแชตลิ้นตามประสาผู้สาวโสดนั่นแหละเนาะ
อ๋อ
อ๋อโดยโดย อ่า สมมุติว่าเนาะหากบ่ได้มีแบบว่าคนที่ว่าจริงๆจังๆบ่ เจ้านี่
ยังไม่เคยมี
บ่ยันว่าเพิ่นเห็นในคลิปในช่อง YouTube ที่อ้ายถ่ายลงไปนี่อ่าเพิ่นเห็นโอ้ผู้สาวมาเปิดใจแบบคิดจังใดเนาะบ่ย้านเพิ่นฮ้ายบ่คือแนวนั้นแนวนี้บ่ได้ย้านบ่
ก็ ไม่ย้านเพราะว่าก็เริ่มคุยแต่ว่ายังไม่ได้มีฐานะว่าเป็นแฟนกันยังไม่มีสิทธิ์ไปเลยหั้นนะว่ายัง
โอ้
อ๋อยังบ่มี
ไม่มี
นั่นแหละนั่นแหละ
สิทธิ์
สัมพันธ์ไปเลยหลาย
อืม
เลย
เพราะว่าเราอยากจักเด้นั่นคือ
แม่น
สมมุติซุมอ้ายปล่อยคลิปออกไปนี่มันสิคนสิเห็นทั่วโลกเด้การเปิดใจนี่คนสิเห็นหลาย
แม่น
ว่าเออนั่นคือเออเอาอันผู้สาวที่ว่าเพิ่นกำลังมีแฟนอยู่ก็ยังเอามาเปิดหรือว่าสิเอามาถาม ในนั้นในนี่บัด มาสิตามคอมเมนต์แนวนั้นแนวนี้ตามมาเว้า
แม่น
เคยมีเนาะตู้เนาะ
จุมอ้ายนี่มันเคยมีว่าซั่นซะ
มันเคยมี
เคยมี
คือว่าบ่มีแล้วเรื่องน่ะเนาะอ่ะตัดปัญหาไปเนาะสบายใจ
สบายใจได้
อืม
คือว่าแบบว่าเรื่องผู้บ่าวผู้แพ้วถ้าว่าเฮา
แม่น แบบโสดได้ดี
บ่โสด อ่า
บ่มีผู้ใดโสดจริงๆน่ะตอน
แม่น
แม่น
นี้น่ะ
จริง
โสดที่ว่าแบบว่าบ่มีผู้ใดเข้ามาตามราวีว่าซั่นซะ
แม่น
คือว่าทางอัน คนที่เข้ามานี่ก็ยังบ่มียังบ่มีผู้ที่ว่าผูกมัด อ่าถ้าว่าคนถ้าว่าเพิ่นผูกมัดแล้วเฮาสิเว้าเกินไปก็ย้านแฟนเพิ่นให้เนาะ
ๆแม่น
แม่น เพิ่นว่าอ่า
แม่น
ตอนนี้เพิ่นก็ยังโสด
แต่ว่าคือว่าตอนนี้ยังอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าว่ามีอันหนุ่มๆคนหลายที่ว่าพร้อมสิ
แม่นยังบ่มี
เข้ามาโอ้มาล้มหรือว่าพร้อมสิปิดใจเพิ่นก็แบบว่าต้องใช้เวลาร่วมกันประมาณ
ปีหนึ่ง
ปีหนึง หรือว่าถ้าว่าเฮาคุยกันเข้าใจกันเนี่ยหลักๆแล้วนี่แต่ว่ามันฮอด
บางทีก็บ่ฮอดปี
บ่ฮอดปี
แม่น
ห้าหกเดือนนี่ก็คือว่าสิไปกันไล่ถ้าว่าคน
ก็แล้วแต่เราคุยกันเนาะว่าสิอ่าความสนิทส่ำใดหั้นล่ะว่าคุยกันว่าสิมัดใจสาวๆได้ส่ำใดหั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อืม
เราก็ให้ค่าไปว่าปีหนึ่ง เจ้าก็ได้เด่นอ่าเฟซเด่น LINE อยู่บ่
ลิ้น
อื
เด่นอยู่เนาะ
ม
อ้ายสิเอาขอเฟซขอ LINE ไว้เนาะตัวเวีย
แม่น
ไว้เอาหลังบ้าน
แม่น
หลังบ้าน
คือว่าเฮานี่สิบ่ได้เอาเฟซเราขึ้น
อืม
หากบางเทื่อบางทีอะคนที่ว่าเข้ามาถ่ายก่อนเฮาน่ะเพิ่นสิเอาขึ้นหรือว่าแนวใดก็เฮาบ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
แม่น แม่นแต่ว่าผู้ใดที่จริงใจก็สิทักมาเอาเนาะ
แม่น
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 อยากร่วมกับน้องเพิ่นจริงๆนั่นล่ะ
ผู้ใดที่ว่าจริงใจก็ เพิ่นสิทักมาหาซุเฮาเองเนาะเดี๋ยวเฮาก็เอาให้เพิ่น
แม่น
แม่น แต่ว่าเราสิเอาขึ้นรถสิแจกรถมันสิ
มั่วตัวกัน
แม่นมั่วตัวโพดมันสิ
แม่น
มันสิเป็นการ
รบกวนน้องเพิ่นหลายหั้นนะ
มันเวลาอยู่เวลานอนแม่น
รบกวนน้องเพิ่นหลาย
แม่น
ถ้าว่าเอาอันเฟซน้องเพิ่นขึ้นเอา LINE น้องเพิ่นขึ้นโชว์เลย
แม่นถามน้องเพิ่นพุ่นโต๊ะน้องเพิ่นนั่งฟังอยู่น่ะ
เด้อถามเอา <laughs> ได้อยู่ว่า
เดี๋ยวน้องเพิ่นสิฟังเนาะมาเว้ากับทีมงานนี่อยากเว้าหลายในจักหน่อยต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเนาะ
แม่น
แต่อายุห้าสิบลงมาเนาะเนาะ อืมอายุส่ำกันเราบ่เอาเด้อตัวเวีย
น้อยกว่าเราก็บ่เอาอีก
น้อยแล้วแล้วเรา
<laughs>
<laughs>
สิบเก้านะ
น้อยนี่คือว่าตัดไปเลย
เอาเราเราสิบเก้าผู้บ่าวสิบแปดก็มีเนาะ
เคยอันเคยมีแฟนมาอยู่บ่เคยมีอยู่บ่
บ่ไม่เคยมีมีแต่แบบเออคนคุยเขาแชตมาเยาะนั่นนี่แหละ
อ๋
อ๋อ
แชตทางโทรศัพท์
อมีแต่คนคุย
อ่ะคือว่าบ่อยว่าเฮาตัดฐานะเป็นแฟนกันนี่ยังบ่เคยเนาะ อืม มีแต่คนคุยแบบตามภาษาสาวโสดนำโทรศัพท์ไปซื่อ
แม่นคุยทั่วๆไป
แม่น
โอ้เมืองไทยเห็นนี้เป็นญาติกันอยู่เนาะ
อืม
แม่น
<laughs>
บ่ว่าแต่หนุ่มไทยหนุ่มลาวก็มี
แม่นบ่บ่บ่
แม่น ญาติญาติกันแซว
ถ้าถ้าเจ้าเปิดใจไปนี่สิมีอัน เอฟ ซี หรือว่าผู้บ่าวทางไหนทักเข้ามาคนลาวเฮานี่บ่
ส่วนหลายก็ทางฝั่งไทยหรือว่า
บ่ไทยเนาะ
บ่าวไทย
แม่น
บ่าวไทย
ๆอืม
อ่ะ
เจ้า
แชตเข้ามานี่แบบว่าโทรมาลมบ่คือว่าแชตได้ซื่อ
บางคนก็แชตบางคนก็ขอโทรลมแต่บางทีเราก็ไม่กล้าอะนะก็ขอแชตนำเพิ่นก่อนแล้วก็
อ๋อ
อ
จึงได้ค่อยๆลมกัน
ยังอายอยู่
ืม
แม่น
อายอยู่
ยังบ่กล้าแบบลมแบบว่าเออเปิดกล้องเปิดหยังคุยกันนี่ยังบ่มีเนาะ
มีบางคน <laughs> แบบว่า
อ๋อ มีบางคน
อ๋อ
คุยแบบว่าเออคือว่าเพิ่นแบบนิสัยดีเว้าดีกับเราก็เออค่อยๆ
อ๋อแบบเราเบิ่งการนั้นคุยกับเพิ่น
ค่อยๆขยับ
แม่นเบิ่งการ
เอ
โดยโดย
กระทำเบิ่ง
อ
โดยโดย
คำเว้านี่แหละ <laughs> บางคนก็ส่วนหลายก็ย้านแบบคนแบบว่าจักแบบคนเราก็มีหลายประเภทอะนะเนาะ
อืม โดย
จัก
แม่น
โดย
เพิ่นสิเฮ็ดแนวเลย
แม่น
แม่นๆๆ
อยู่เพิ่นสิเฮ็ดเฮ็ดแนวเด้อเนาะเราก็บ่รู้คือกัน
<laughs>
ว่าเพิ่นสิคิดแนวเด้อแหละพี่น้องเอ้ย
นี่ก็เป็นสาวผู้ไทยเนาะพี่น้องเนาะแบบ
แม่น
เวลาอั่น เอฟ ซี โทรมาลมก็เออก็ต้อง
เสียงเสียงม่วนได
แม่นลมสาวผู้ไทย
สำ แม่นสำเนียงม่วนได
แม่นแม่น
เราเว้า แต่ว่าเราบ่ค่อยเว้ากับเลาเราเว้ากันเอง
<laughs>
<laughs> โอ้พี่น้อง
ให้ตู้เวียงแล้วถาม
แม่ตัวยังถามเก่งอยู่
อืมมันสิยากคำถามมันสิบ่นกันนั่นน่ะ
หลายคำถามเนาะหลายกันเพิ่นก็สิอาจสิถามหลายไปแล้วเพิ่นอาจสิเบิ่งในช่องอื่นไปแล้วแต่ว่าเป็นช่องของเราที่ว่าเราเข้ามาอ่า
อืม ก็เป็นครั้งแรกเนาะ
แม่นเป็นครั้งแรกเข้ามาหาน้องเพิ่น
อืม ครั้งแรกกับวันแรกนะพี่น้องเอ้ย
เคยไปหาถ้าจบมานี่ยังบ่ได้เคยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแม่นหยังนี่ยังบ่เคยเนาะ
ยังไม่เคย
อ๋อมีแต่ไปเรียนเสริมสวยแล้วก็มาเฮ็ดอยู่เรือนนี่
อืม
แม่น
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
โดยแล้วเราก็เกี่ยวข้าวแล้วสองสามมื้อ
อืม
โอ้หาก็เกี่ยวข้าวแล้ว
แล้วไวแท้บ่บ่อยว่าสิไปซอยอยู่เนาะบ่บ่อย
โอ
ว้าว้คือนกครับ
เฮ็ดทั้งนา
<laughs>
ขายทั้งเงินเครื่องเสริมสวย
แม่นบ่ช่วย
เป็นคนที่ว่าขยัน
สเปกส่ำบ่บ่อยนี่ได้บ่ส่ำบ่บ่อยนี่พอได้อยู่บ่
<laughs> ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
อืม
ผ่านส่ำบ่บ่อยนี่
อายุสามสิบปลายที่ว่าไร่เราบ่ได้เลือกเราบ่ได้ตั้งกฎเกณฑ์ไว้ว่า
อืม
แม
ง่ายๆ
แม่นแม่นแม่น
่น
โดย
แม่นแม่นโดยโดย
ได้หลายอยู่บ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปีเอาน้ำจำปาก
ได้ห้าสิบปลาย
อืม
กุ้มกินบ่แต่ละปี
ไป
บางปีก็กุ้มบางปีก็มีกุ้มเพราะว่านาก็มีหลายนาเขาปลูกซองเป่า
โอ
อื้
เป่า
บางปีข้าวไม่ดีก็ได้ซื้อกินก็อยู่ฮอดอันนั้นแหละกะ
ม อ๋อประมาณสองสามเดือนเนี่ยนะ
แม่น
แล้วเฮ็ดกันจักคนนาน
อืม
เฮ็ดตามครอบครัวเฮ็ดอันปีนี้ก็เฮ็ดสามคนพ่อกับแม่
โอ
อ๋อมีเจ้ามีพ่อมีแม่ละ
้
แม่น
แม่น
แสดงว่าอยู่ในเรือนนี่มีอยู่สามคนบ่
สี่
สี่คนกับน้องโอ้พ่อแม่แล้วก็น้อง
เออ
พ่อแม่เพิ่นรู้อยู่บ่มาเปิดใจ
รู้
อื
รู้เนาะ
<laughs> โดย
ม
แบบว่าเพิ่นก็บ่ได้ห้ามได้หยังเนาะ
แม่นเพิ่นก็อยากได้ลูกเขยอยู่
บ่
เพิ่นอยากได้คนพาเฮ็ดพาสร้าง
อืม
อืม
ว่าซั่นซะ
<laughs> จะเป็นลูกสาวกกบ่
ลูกสาวกะ
ลูกสาวกลาง
สาวกลาง โอ้
มีเอื้อยมีเอื้อยมีอ้ายเพิ่นเฮ็ดเป็นครอบครัว
มีเอื้อยแล้วก็มีน้องสายลา
โอ้เป็นสามคน
แม่นสามคนเป็นลูกสาวกลาง
อืมฟันเป็นลูกสาวกลาง
อืม ต้องการคนโสดแท้ๆน่ะตัวเวียง
แม่น
แม่น
ต้องการที่ว่าคนโสดหรือว่าคนจริงใจเนาะ
แม่นห้าสิบลงมา
แม่นนะ
คือหกสิบนี่หมดสิทธิ์
หกสิบนี่ตัดไปเลย
แม่น
ตัดประเด็นไป หกสิบก็ยังสิคำเพิ่นอยากโทรมาโอ้มาลมนี่ยังสิลมอยู่บ่
ได้ <laughs> บางทีถึกใจก็มี
ได้เนาะ
อ๋อแม่นได้ได้ได้หกสิบก็ได้นะ
เออ <laughs> เว้าบ่ได้เนาะ หก
พิเศษ
ถือใจ
สิบนี่คือว่าอยู่ต่างประเทศหรือว่าทางอยู่ไทยนี่เวียกงานเพิ่นดีนี่เพิ่นบ่ทุกเวียกทุกหยังนี่เพิ่นก็ยังบ่ได้เฒ่าปานใดเด้ตู้เอ้ย
แม
แต่เพิ่น่
น
แม่น
โทรมาโอ้มาลมกับเฮากัน
มาโอบมาลมเมื่อกี้อาจจะ ถูกใจถูกคอกันกะ อ่าได้เนาะ
แม่น
บางทีอาจน้องเพิ่นอาจสิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำอยู่ฝั่งไทยพุ่นบ่จัก
โดย
เนาะตัวเวียง
อืม
แม่น โอ้ลมกับน้องเพิ่นก็ล้นเติบแหละสิบปลายนาทีแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้ขอจบคลิปบัดนี้เนาะ
แม่น เลย เลย
แม่น
มื้อหน้ามื้อในได้ข่าวว่ามี เอฟ ซี เพิ่นอยากเบิ่งอยากเห็นหรือว่าเพิ่นอ่าสิ support น้องมาเรื่องใดหรือว่าเพิ่นจะให้ทีมงานเฮาเข้ามา
แม่น
คอมเมนต์เข้ามาเนาะ
แม่นคอมเมนต์เข้ามาในคลิปนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทางทีมงานเฮาสิ
โดย
อยากถามหยังก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะตัวเวียงเนาะ
จัดการให้ แม่นเดี๋ยวสิเอาเพจออนไลน์น้องเพิ่นไว้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดย
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานแล้วก็ทางโตของน้องโมมี่เนาะ
โดย
น้องโมเม
ว่า ผมดื่มนะเขาถามเรื่องผู้สาวนี่มันหลาย
ลองลองลืม
โอเคพี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังหลายเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์
โดย
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ
โดย
ทีมงานเฮาล่ะพี่น้องเนาะแล้วก็
โดย
น้องโมเมเอาสบายดีน้องโมเม
สบายดี
โดยสบายดี
โดย